มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ครับ ประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ผมขอเริ่มต้นเป็นเรื่องราวของอุทาหรณ์สอนใจครับ ถ้าเผื่อใครที่เป็นครูบาอาจารย์ และก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของกินกามเกียรตินะครับ และก็พบว่าถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งสูง แต่ก็ยังซื้อบริการทางเพศ แต่ว่าถ้าเผื่อซื้อบริการทางเพศที่ถูกต้องนะฮะก็คือว่าดูอายุด้วยนะครับแต่ว่านี่คือไปซื้อ บริการทางเพศเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ ถึงแม้ว่าเขาจะยินยอมพร้อมใจ แต่ว่าก็ผิดกฎหมายครับ แล้วก็มีหน่วยงานของภาครัฐนี่ครับ ได้มีการจับกุมได้ครับ โอ้โหครับ แต่ละคนนี่ก็คือเป็นครูด้วยนะครับ ทั้งครูประจำทั้งครูบำนาญครับ มีการ ซื้อบริการทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับนี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจเลยนะครับ กับเรื่องราวของกินกามเกียรติครับ จากทางด้านแนวหน้าครับที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับเขาเรียกว่าปคมนะฮะการปราบปรามการค้ามนุษย์พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับผู้บัญชาการสั่งการให้พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะครับแล้วก็พันตำรวจเอกมนูญแก้วก่ำพันตำรวจตรี วรรณพลเดชพรนะครับนำกำลังนี้เข้าไปปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับจับกุมผู้ต้องหาได้เก้ารายนะครับ ประกอบไปด้วยนายจิรพงศ์ขอสงวนนามสกุลอายุสามสิบเจ็ดปีครับนายจังหวัดขอสงวนนามสกุลอายุสี่สิบแปดปีนายธงชัยขอสงวนนามสกุลอายุหกสิบปีนายทศพลขอสงวนนามสกุลอายุสี่สิบเก้าปีนายสุรชัยขอสงวนนามสกุลอายุสี่สิบห้าปีนายอุทัยขอสงวนนามสกุลอายุหกสิบแปดปี คนนี้หกสิบแปดปีแล้วนะครับเป็นข้าราชการบำนาญด้วยครับ อีกคนหนึ่งก็นายอภิรักษ์ขอสงวนนามสกุลอายุสามสิบแปดปีนายสุรายุทธขอสงวนนามสกุลอายุสามสิบเจ็ดปีนายกิตนัทขอสงวนนามสกุลอายุสี่สิบสี่ปีทั้งหมดครับ เก้าคนครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลเลขที่ หนึ่งสี่หกสี่ ขีดถึง หนึ่งสี่เจ็ดสองทับสองห้าหกห้า ครับตามลำดับในข้อหาครับ เพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือว่าพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งหญิงหรือชายครับ แม้ผู้นั้นจะยินยอมพร้อมใจก็ตามครับ เป็นการกระทำต่อบุคคลอายุเกินกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีครับ แล้วก็เจอข้อหาพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการรออนาจารครับนี่คือข้อหาที่ตั้งให้ครับ ถ้าเผื่ออายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับเป็นคดีอาญานะครับ ต้องออกจากราชการทันทีแต่ว่าถ้าเผื่อต่ำกว่า สิบแปด ปีนี้ยังถือว่าเป็นคดีแพ่งยังสามารถที่จะเจรจาต่อรองไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายให้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อต่ำกว่า สิบห้า ปีนี่คือ เป็นคดีอาญาครับไม่สามารถยอมความได้ อันนี้ต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ โดยทางด้านพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการ การค้ามนุษย์นี่ครับปคมนี่ครับเปิดเผยบอกว่าการจับกุมสืบเนื่องจากว่าทางด้านตำรวจได้ทำการจับกุมผู้กระทำความผิดคดีค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาแล้วก่อนหน้านี้และต่อมาทางกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้ทำการสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดรายอื่นๆที่ได้ซื้อบริการทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจนนำไปสู่การออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาครับ กลุ่มผู้ต้องหานี้จำนวนเจ็ดรายในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับที่มีผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายติดต่อขอมอบตัวที่กกสามบกปคมครับและก็ทางเจ้าที่ตำรวจได้ทำการขออายัดตัวผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายไว้ที่เรือนจำกาฬสินธุ์จำนวนผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมรวมทั้งสิ้นเก้ารายด้วยกันครับ นอกจากนี้ตำรวจเองก็ได้มีการตรวจยึดหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดพร้อมควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งให้แก่พนักงานสอบสวนนะครับเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ โดยทางด้านพลตำรวจตรีนะครับวิวัฒน์บอกว่าทางตำรวจสอบสวนขอเตือนผู้ปกครองนะครับให้ดูแลสอดส่องพฤติกรรมของบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดในเรื่องราวของการใช้จ่ายการซื้อของที่มีราคาสูงเกินความจำเป็นรวมถึงพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้บุตรหลานของท่านตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้าประเวณีครับ เพื่อแลกกับเงินและก็สิ่งของต่างๆพร้อมฝากถึงผู้ที่กระทำความผิดว่ามีโทษทางกฎหมายที่รุนแรงขอให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าว โดยขอให้ช่วยกันช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ไม่ซ้ำเติมไม่ใช้จุดอ่อนทางวุฒิภาวะของเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์เพราะว่าเด็กเขาก็อยากได้วัตถุและก็ไม่คำนึงผลที่จะตามมานะครับแต่ก็ยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อให้ได้เงินมาไปซื้อข้าวของที่ตัวเองต้องการเพราะฉะนั้นนะครับทางด้าน ตำรวจเองก็ฝากเตือนไปถึงผู้ปกครองนะครับไปถึงผู้ปกครองจะต้องสอดส่องดูแลพฤติกรรมของลูกหลานว่าลูกหลานเราได้มีพฤติกรรมที่ชอบซื้อข้าวของราคาแพงไหมไม่มีรายได้แต่ทำไมสามารถซื้อ iPhone ได้นะครับทำไมแต่งตัวสวยทำไมมีไปทำ ทำทำดั้งทำจมูกนะครับทำไมไปสามารถฉีดโบท็อกซ์ได้ประมาณนี้ครับ นี่ต้องรู้พฤติกรรมครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็เตือนไปถึงทางด้านผู้ที่ เป็นข้าราชการด้วยนะครับต้องอดทนนะฮะเรื่องนี้ครับแม่อายุก็ สามสิบสี่สิบ ปีบางคนก็ หกสิบแปด ปีนะฮะเกษียณอายุราชการแล้วครับนะฮะ ก็ยังมีพฤติกรรมดังกล่าวนะครับทางตำรวจเองก็ฝากเตือนมาครับและตอนนี้ก็มีการจับกุมไปแล้วถึงเก้าคนด้วยกัน ทีนี้ในรูปแบบในรูปแบบนี้นะครับ มันก็จะมีอีกแก๊งแก๊งหนึ่งครับเกิดขึ้นคือมีการติดต่อกับเรานี้ผ่านทางด้าน Facebook ครับผ่านทางด้าน ไลน์ ทักเข้ามา แล้วก็พูดคุยกับเราแล้วก็มีการนัดเรานี่ครับไปพบปะนะฮะซื้อขายบริการทางเพศหรือว่าพบปะพูดคุยกันตามรีสอร์ทหรือว่าตามโรงแรม ในขณะเดียวกันเขาก็มีการนัดหมายมีคนบุกเข้าไปชาร์จตัวเรานะครับภายในห้องครับหาว่าพาเด็กมาข่มขืนครับ แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายครับนี่ฮะอยู่ที่พื้นที่อีสานเรานี่เจอไปหลายคนนะครับเป็นผู้บริหารโรงเรียนด้วยเป็นครูด้วยนะครับเป็นข้าราชการด้วยแล้วก็ต้องยอมจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อป้องกันปกปิดพฤติกรรมของตนเองครับจ่ายเงินให้แก่ทางด้านคนที่ข่มขู่ไม่อยากให้เมียรู้ไม่อยากให้สังคมรับรู้ครับ และเขาก็มีการรีดไถเป็นระยะระยะครับจากพฤติกรรมดังกล่าวนี่ต้องฝากกันเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเอ่อเอามาจากข่าวนี่คือเอานี้เอามาจากเรื่องจริงเลยฮะเรื่องจริงผ่านจอเลยครับนะฮะเพราะว่าได้มีโอกาสเข้าไป ศึกษาคดีนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ต้องฝากเตือนกันโดยเฉพาะนะฮะข้าราชการซึ่งมีวินัยค้ำคออยู่ครับ แล้วก็พ่อเมืองกาฬสินธุ์เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในประเด็นนี้นะครับได้มีการประชุมเรื่องนี้ฮะในที่ประชุมเลยครับมีการพูดถึงประเด็นนี้นะครับเรื่องราวของการซื้อขายบริการทางเพศโดยที่ทางด้านพ่อเมืองกาฬสินธุ์เองก็ได้ฝากเตือนและก็รวมทั้งให้ บุคคลที่เกี่ยวข้องนี้นะครับพูดง่ายๆว่าจะเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะความผิดทางวินัยนะครับ นะฮะการซื้อขายบริการทางเพศอายุต่ำกว่าสิบแปดปีแต่ว่ามากกว่าสิบห้าปีถ้าเผื่อต่ำกว่าสิบห้าปีนี่หนักเลยนะครับ โดยต่อจากแนวหน้าเมื่อสักครู่ครับมาถึง Manager ออนไลน์ครับบอกว่าจากกรณีที่ปคม.สืบสวนขยายผลผู้ซื้อบริการทางเพศพร้อมกับนำกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหาในกาฬสินธุ์ได้เก้ารายที่ซื้อบริการทางเพศอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับซึ่งก็เป็นข้าราชการหลายหน่วยงานทั้ง มีทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยครับแนวหน้าไม่ได้พูดถึงนะบอกว่าเป็นเพียงแค่ข้าราชการและก็ข้าราชการบำนาญนะครับแต่ว่า Manager ออนไลน์นี้ลงลึกในรายละเอียดนะครับบอกว่ามีทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยครับ มีทั้งครู ที่สอนในโรงเรียนมีทั้งข้าราชการบำนาญไม่พอครับยังมีนักสังคมสงเคราะห์ด้วยแน่ไปสงเคราะห์เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีครับอ่าเป็นเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ยังมีพนักงานแขวงบำรุงทางหลวงชนบทด้วยมีช่างเทศบาลด้วยครับโอ้โห เมเนเจอร์ออนไลน์เจาะลึกครับมีหลากหลายอาชีพมากครับก่อนที่จะนำตัวดำเนินคดีข้อหาเพื่อสนองความใคร่ผู้อื่นเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือว่าพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งชายหรือหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมพร้อมใจก็ตามครับเป็นการกระทำต่อบุคคลอายุเกินกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาหรือว่าผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือว่าเพื่อการอนาจารครับ นี่ข้อหาเดียวกันเลยครับ โดยเมื่อล่าสุดเมื่อวานนี้ครับพี่น้องครับ ที่ห้องประชุมโสภมิตรครับชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายทรงพลใจกริ่มนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำเดือนกรกฎาคมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เน้นย้ำครับให้นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานดูแลสอดส่องผู้ใต้บังคับบัญชากำชับให้ข้าราชการอยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในศีลธรรมครับต้องมีจรรยาบรรณหลังจากที่ทราบเรื่องว่าปคม.สืบสวนขยายผลผู้ซื้อบริการเด็กจับกุมข้าราชการได้ถึงเก้ารายในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ <coughs> ท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าตนเองก็ทราบเรื่องนะฮะและก็ได้รับรายงานเบื้องต้นทราบว่าเป็นการสืบสวนขยายผล ถึงผู้ซื้อบริการเด็กของเจ้าที่ปคม.มีผู้กระทำผิดอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์และก็มีข้าราชการหลายคนในจังหวัดนี้ไปเกี่ยวข้องด้วย ในวันนี้ซึ่งมีการประชุมคณะกรรมการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำเดือนกรกฎาคมตนเองก็เลยถือโอกาสนี้ครับแจ้งเตือนพร้อมกำชับครับให้หัวหน้าส่วนราชการต่างๆทุกหน่วยงานครับดูแลสอดส่องผู้ใต้บังคับบัญชาให้อยู่ในระเบียบวินัยครับโดยเฉพาะการล่วงละเมิดทางเพศเด็กเป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะครับ เพราะว่าข้าราชการต้องมีระเบียบวินัยมีจรรยาบรรณการกระทำดังกล่าวนอกจากจะผิดกฎหมายมีโทษหนักแล้วยังผิดศีลธรรมอีกต่างหากด้วยกาเมสุมิชาจารานะครับนะฮะนี่ผิดศีลข้อกาเมครับนี่ท่านผู้ว่าท่านก็ย้ำนะฮะในเรื่องนี้ครับ ท่านผู้ว่าทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่ถูกเจ้าที่ปคม.จับกุมและก็แจ้งข้อหานั้นนะครับหากยังเป็นข้าราชการอยู่ครับก็จะสั่งการแจ้งไปยังหน่วยงานนั้นๆเพื่อดำเนินการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนซึ่งหากสอบแล้วพบว่ามีส่วนร่วมกระทำความผิดจริงข้าราชการคนดังกล่าวจะต้องถูกตั้งกรรมการสอบวินัยครับ ทีนี้สอบวินัยก็จะมีความผิดวินัยร้ายแรงกับผิดวินัยไม่ร้ายแรงถ้าเผื่อผิดวินัยร้ายแรงนี่ก็ถูกปลดออกไล่ออกแล้วครับมีทั้งที่ได้บำนาญและก็ไม่ได้บำนาญแต่ว่าถ้าเผื่อผิดวินัยไม่ร้ายแรงก็มีตั้งแต่นะฮะทางด้านภาคทัณฑ์นะฮะทางด้านการหักเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนครับนี่ฮะ ก็ว่าไปครับ และก็ขณะเดียวกันถูกถูกสอบสวนตั้งกรรมการสอบวินัยและก็ถูกลงโทษทางวินัยควบคู่กับการถูกดำเนินคดีอาญาต่อไปด้วยจึงขอฝากเตือนเพื่อนๆน้องๆข้าราชการทุกคนให้อยู่ในระเบียบวินัยมีจรรยาบรรณอยู่ในศีลธรรม <coughs> เป็นข้าราชการที่ดีปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนไม่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดขนาดนั้นก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเราสอดส่องดูแลให้บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะฮะอยู่ห่างๆอ่า อยู่ห่างๆแบบห่วงๆครับอย่าไปถึงขนาดว่าดูแลแบบใกล้ชิดแบบเนื้อแนบเนื้อครับไม่ต้องนะครับอย่าไปห่วงเขาขนาดนั้นครับท่านผู้ว่าเองก็ย้ำมาครับ ครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะฮะให้แก่บรรดาข้าราชการนะครับให้รู้จักการยับยั้งชั่งใจนะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยให้อารมณ์เลยเถิดนะฮะอารมณ์พาไปประมาณนี้ครับ แม่ ศีลข้อนี้ลำบากเหมือนกันนะ <laughs> นะครับผมข้อกาเม เอ่อเท่าที่ผมทำงานมานะฮะมาชั่วชีวิตนะครับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญหนึ่งคือเรื่อง กินสองกามสามเกียรติครับ คนส่วนใหญ่นะทำผิดเพราะตรงนี้แหละครับกินกามเกียรตินะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกามบางคนนี่แพ้กามบางคนแพ้เกียรติอยากได้สองขั้นอยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่งวิ่งเต้นอยากให้ผลักดันตัวเองให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเพราะเชื่อว่าจะทำให้สังคมเกิดการยอมรับนะครับเกรงกลัวมีอำนาจนะครับบางคนก็กินก็คือต้องการที่จะมีเงินทองครับเพื่อที่จะได้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคตามที่ตัวเองต้องการนี่คือสามมารนะครับที่ยั่วยุให้เราทำความผิดครับกินกามเกียรติถ้าเผื่อเราลดได้เลิกเลิกได้ละได้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับนะฮะแต่บางคนก็บอกว่าโอ้ยคุณพรบ่ต้องว่าหรอกฮะดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ว่าจังสันครับบางคนก็ว่าอย่างนั้นครับดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ครับไอ้ที่ว่ามาในฮูเบิร์ตคุณพรนะครับนะครับแต่ว่าเวลามันอยากขึ้นมาแล้วโบ้ยยับยั้งชั่งใจบ่ได้ว่าซั่นขนาดนั้นเลยนะครับ <laughs> เอาไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับเขาเป็นอู่ซ่อมรถที่มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็รวมไปถึงมีการเขาให้คูปองนะกินกาแฟสดหรือว่าเครื่องดื่มที่คุณเลือกได้ครับนะฮะ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่ม สมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับแล้วล่าสุดนี้เสียแจ้ไพบูลย์คำศรีครับเพิ่มการให้บริการเป็นตรอด้วยสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเปิดทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นครับแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลือคุณกลับบ้านไปนะครับทางด้านอุบลสวิตบริหารจัดการให้พอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณนพรเอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับง่ายจริงๆครับตรวจสอบสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับช่างก็จะรู้ว่าสายตาสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วจะสบายตา คอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าประสบการณ์ของช่างบอกได้ครับตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปโคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบตาอย่างเราจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพนะครับ และก็ยังสามารถที่จะเลือกชนิดของเลนส์ได้ด้วยว่าเป็นเลนส์กระจกเลนส์ multi-coat หรือว่าเลนส์ progressive ครับอุบลการแว่นสามารถที่จะเลือกได้สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่เยื้องๆกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับ ถนนเขื่อนธานี แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับ สมทวินอังกี้ตราต้นโพท่านสาซื้อซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็สุดยอดครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่สามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลฝั่งวารินก็ร้านรุทวีห้าแยกวาริน แล้วก็ถ้าเผื่อต้องการสั่งซื้อปริมาณมากก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สมทวินอังกี้ตราต้นโพของแท้จากตราดต้องทีมงานคลีนเรดิ